วันนี้นะครับ วันนี้ก็อยู่โรงวันนี้ก็อยู่โรงกลึงนะครับ อยู่ด้านหลังผมเป็นโรงกลึง เอกชัยหกสี่ทับห้านะครับ วันนี้มาทำ ทำล้อ อ่า pcx นะครับ เอาเอาล้อเอาจาน pcx ตัวนี้นะครับ ปีสองพัน สิบแปด สองพันสิบเก้า ยี่สิบนะครับ มาใส่นะครับ ใส่กับล้อ pcx อ่า สองพัน สองพันสิบห้านี่ไม่แน่ใจนะครับ มันเป็น pcx ตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ตัวตัวแรกแรกนะครับ ก็เลย อยู่ร้านล้อแม็กนะครับ อยู่ร้านล้อซ่อมล้อแม็ก ร้านซ่อมล้อแม็กนั่นแหละ รอปัดกึงอันนี้เขาเอาไป ถอดยาง ถอดยางอยู่นะครับ ก็เลยรอ รอ รอก่อน อันนี้รถที่เขาก็มาจาก แถวแถวพระประแดงนะครับผมแถวแถวพระประแดง ที่เขาบอกว่ารถเบรกไม่ค่อยอยู่นะครับ ต้องการใช้เป็นของแท้หมดเลยนะครับ ของแท้หมดเลยผมก็ ผมก็ได้จานแท้มาให้นะครับผม จานแท้นะครับ ตัวนี้จะ ของแท้จะค่อนข้าง รับน้ำหนักดูจับหนักดูรู้สึกมันจะหนักกว่า ของเทียม <laughs> รู้สึกว่ามันจะหนักกว่าของเทียมนะครับ ผมเคยซื้อของเทียมมามามาใช้นะ ผมว่า ตัวนี้ก็ เออ มัน มัน มันมีความแปลกคือ มันหนักกว่ากันนิดนึงนะครับ รู้สึกได้ รู้สึกได้เลย อันนี้ก็ยังรอ ถอดมา ถอดยางก่อนครับ อันนี้เขาก็ซ่อมล้อแม็กนะครับผมเนี่ย เดี๋ยวผมจะถ่ายดูด้านอีกด้านหนึ่ง เนี่ยแอมซ่อมล้อแม็กนะครับ อันนี้ซ่อมหมดนะครับ รับซ่อม อันนี้ก็ซ่อมทั้งซ่อมทั้งเขานะครับ เนี่ย อุดรูน็อต อุดรูน็อตนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปกลึงใหม่นะครับเขาอุดหมด เนี่ย มีรูกี่รู อยากได้รูกี่รูอุดหมดครับทำใหม่ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้เขามาเอาสแตนเลสออกนะครับ อันนี้มันเป็นเงาเงานี่มันไม่ใช่ล้อนะครับผมเนี่ย คือสแตนเลสนะครับผมเนี่ย อันนี้เป็นสแตนเลสเขาหุ้มอีกทีหนึ่งนะครับ เขาหนีบไว้ ด้านนี้นะครับ อันนี้เป็นมิเนียม แต่ว่าไอ้ที่เงาเงาเนี่ยด้านนอกเนี่ยคือสแตนเลสนะครับ เนี่ยเขาลงออกไปแล้วนะครับ เนี่ยอันนี้เอาออกไปแล้วนี่ซากสแตนเลส ช่วงรอก็ถ่ายไปนะครับ ในช่วงกลึง ไว้ขึ้นล้อนะครับ ไว้ขึ้นล้อ ถ่ายดูโรงกลึงก่อนแล้วกัน ปล่อยช่างต้นทำงานนะครับ วิวด้านนอกก็ประมาณนี้นะครับวิวด้านนอก อันนี้นี่หน้าบ้าน นั่นก็คือทางออกนะครับ เนี่ยถ้าใครจะเข้ามาซอยนี้ก็ ไม่ยากเลยครับ เนี่ยตรงไป ปากทางนู่นก็เป็นถนนเอกชัยนะครับ พี่วิ่งเข้ามาเอกชัย หกสิบสี่ทับห้า นะครับวิ่งตรงมา จนสุดนะครับจนสุดทางนะครับ สุดทาง ก็จะเจอแล้วนะครับจะอยู่แบบประมาณนี้นะครับ ใครอยู่ใกล้ก็มานะครับแถวนี้นะครับ เออ อันนี้จะวางบ่าจานนะครับผมอันนี้จะ พยายามจะวางให้มันลงบ่าพอดีนะครับ
การกลึงหน้าผิวล้อก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เพราะว่ามันต้อง อ่าจับขอบล้อนะครับ แล้วก็ดูเล็งดูแค่จุดศูนย์กลางตรงเพลากลางเฉยๆนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้จับยึดเพลากลางนะครับ แล้วก็ความกลมมันก็จะได้ประมาณแค่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันจะไม่กลม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่า อ่าเล็งด้วยสายตาเท่านั้นนะครับ ไม่ได้ใช้เครื่องวัดใดๆนะครับ นี่นะครับ ก็เล็งประมาณนี้นะครับ เท่าที่เห็นนะครับ
แข็งเนาะ เสียงนี่เป็นเสียงนี่เป็นเสียงนี่เป็นตะเหนียวครับ เดี๋ยวรอดู ได้ลง น้อยหนึ่ง โอ้ อีกหน่อยหนึ่ง <laughs> เอาแล้ว ฟังเสียง อีด เอารอบนี้โอเคบ่
นิดนึง
อ่าอีกหน่อยหนึ่งจวบยังไงก็ได้วะ
ใจฮอนมาได้ ใจฮอนรวมเลย
<laughs> ร้อยห้อนรวมเลยอ๋อ จะห้อนรวมเลยมันอีกนิดนึง
ไปเลย
อืมแสดงว่าลงแล้วมานั่น ลงแล้ว แต่ว่ามันตื่นซื่อๆมันต้องปาดลงไปน่ะ
เออ
ก็น่าน่าจะตรงแล้วน่าจะลงแล้วแหละแต่เขาต้องปาดพอดีเขาปาดไปปาดมาพอดีเลย
โอ้ดี
พอดีเลย ฮะเห็นปะ
เออ ปักเขาให้
โอเคตัวนั้นตรงเลย พอแล้วเนาะ โอ้ย
เอาละ
โอ้นั่นเอาเอารถ
เอาละ